Phymon Monster ยอดคุณหมอ
ฟีมอน พี่ไอวี่ พี่โอเว่น ดูนี่
มีอะไรน่าตื่นเต้นกันนะ
นั่นสิ
นั่นสินั่นสิ
มิลลี่เพลงใหม่ ดูสิ ดูสิ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดี มิลลี่มาแล้ว Yo yo How are you Kitty Spring Cool See ya
ซิงเกิลใหม่
เท่ไปเลย
ฮะ เสียงนั้นมัน มิลลี่เหรอ
ตัวจริงเสียงจริง มิลลี่ fan meet yeah yeah
สุดยอดไปเลย
How are you มิลลี่100 ล้านวิวเองได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
เย้
ว้า
เกิดอะไรขึ้น
ย คันหัวไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อ มิลลี่เป็นอะไรนะ
โอ๊ย คันหัวชะมัดเลย
ดึงดึง
คันคัน
จ้าเอ
คันคันคัน
ทักทาย
คัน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 
เหาเองจ้า
คัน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 นี่มันตัวอะไร
แว่นซุปเปอร์ซูม ไฟฉาย ดูเหมือนว่าจะเป็น
อาจารย์เอ๋ ดึงดึง ปัก เลือดนี่มันสดชื่นจริงๆ ชื่นใจ
โอ้โอ
คันคันคัน
ตัวเมื่อกี้ก็คือเหา
เหาเองจ้า เหาเหรอ
นี่หวีสางเหา
โอเค
แชมพูกำจัดเหา
โอเค
ฟีมอนพร้อม
ใช้หวีสางเหาให้ทั่วผม
สระผมด้วยแชมพูกำจัดเหา ฟอกให้ทั่วจนถึงหนังศีรษะ
แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด
โอ้ยน้ำป่าไหลหลากพลัดพรากเราจากกัน
บ๊ายบาย
สู่คิดในวันที่เธอ
มิลลี่ไม่คันแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ dance กันพวกเรา
ยิ้มให้กล้องหน่อยจ้ามิลลี่
อย่าลืมรักษาความสะอาดและสระผมกันบ่อยๆด้วยนะทุกคน
Uh-oh.
Yeah.